คลิปนี้นะคะเราจะมาทำ one week challenge เปลี่ยนเวลา screen time ในมือถือของเราให้เป็นเวลาอ่านหนังสือกันค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ channel bunniephe นะคะ คลิปนี้นะคะกลับมาพร้อมกับ reading challenge อันใหม่ ไปเจอ booktube ต่างประเทศอะเขาทำเยอะมาก พี่ก็คิดว่ามันเป็น challenge ที่แบบน่าสนใจมากเผื่อแบบอยากจะเอาไปทำตามกัน ซึ่งนั่นก็คือวิธีการ swap screen time ของเราในมือถือนะไปเป็นเวลาอ่านหนังสือนั่นเองเนาะ ซึ่งเราจะทำกันเป็นเวลา ห้า วันนะคะ เริ่มวันพุธที่ หนึ่ง นะคะ แล้วก็จบวันอาทิตย์ที่ ห้า นะคะ อย่างแรกที่เราต้องทำเลยก็คือการดู screen time ของเรานั่นเองสำหรับใครที่ยังไม่เคยเช็ค screen time ของตัวเอง หรือว่ายังไม่เคยเปิด screen time ของตัวเองดูเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าเนาะ อย่างแรกก็คือเราจะเปิด setting กันขึ้นมานะคะ เลื่อนลงไปข้างล่างตรงสล็อตที่ สองอ่ะ เราจะเจอคำว่า screen time เราก็กดเข้าไปเลย หน้าแรกสุดของ screen time นะคะ เขาก็จะโชว์เหมือน daily average ประมาณเท่าไหร่ ซึ่งของพีเนี่ย สอง ชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูแบบ weekly กันนะคะ โดยการกดที่ all app and website activity ตรงนี้นะคะ มันก็จะโชว์ขึ้นมาให้แล้วว่าแต่ละ week เนี่ยเป็นยังไง อย่าง week นี้เนี่ยเล่นไปแล้ว เก้า ชั่วโมง สี่สิบสี่ นาที อืม ใช่ย่อย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูของอาทิตย์ที่แล้วดีกว่าเนาะ สิบสาม ชั่วโมง สามสิบหก นาทีทุกคน โอ้ เยอะมาก พี่ใช้เวลาเกือบเกินครึ่งของหนึ่งวันไถโทรศัพท์ไปแล้วเกือบครึ่งวันเต็มๆนะคะ เยอะที่สุดก็จะเป็นวันอาทิตย์เนาะสามชั่วโมง ห้าสิบ นาทีอ่ะวันจันทร์เล่นน้อยหน่อยเพราะว่าน่าจะมีประชุมเยอะ อังคาร หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบ วันพุธ สอง ชั่วโมง หนึ่ง นาที ซึ่งแอปที่พี่ใช้เวลาชีวิตไปด้วยมากที่สุดก็จะเป็น Instagram คือช่วงนี้ไม่ได้ลงอะไรใน Bookstagram เลยนะ แต่ว่าคอยส่องเพื่อนๆ Bookgram อยู่ตลอดเวลาเขาอ่านอะไรบ้าง มีหนังสืออะไรเข้ามาใหม่บ้าง TikTok ก็เหมือนกัน คือช่วงนี้พีเริ่มทำ account TikTok นะคะ ก็เลยเข้าไปเหมือน study ว่า เอ้ย เขามีคอนเทนต์อะไรเหมาะกับแพลตฟอร์มนี้ไหม X นะคะ Pinterest แล้วก็แอปธนาคารต่างๆ พอเรารู้ Screen Time ของตัวเองแล้วเนาะ เราจะทำอย่างนี้นะคะ ก็คืออย่างวันนี้วันพุธที่ หนึ่ง ใช่ไหมที่จะใช้ Screen Time ของวันพุธที่ ยี่สิบสี่ goal ของเราวันนี้นะคะคือ สอง ชั่วโมง หนึ่ง นาทีเนาะ easy ต่อไปนี้เวลาเราอยากจะจับมือถือขึ้นมาเนี่ย พีก็จะหยิบ Kindle หรือไม่ก็หยิบหนังสือขึ้นมาแทนนะคะ ซึ่งหนังสือที่เราจะอ่านกันในคลิปนี้นะคะ ก็คือหนังสือเล่มนี้ Found in a Bookshop นะคะ ของคุณ Stephanie Butland เนาะนักเขียนคนเดียวกันกับ Lost for Words ที่พี่อ่านในคลิป Kindle นั่นแหละ คืออันเนี้ยเป็นเล่ม สอง ต่อจาก Lost for Words นะคะ ซึ่ง Lost for Words เป็น five star read ของพีในปีนี้ด้วยเนาะ Found in a Bookshop นะคะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่ ดาว พี่ expect ว่ามันจะเป็น ห้า ดาวนะ แต่ว่าตอนนี้ยังให้ สี่ ดาวอยู่ ฮัลโหล Welcome to day two ค่ะทุกคน อย่างแรกมีอะไรจะสารภาพ ก็คือเมื่อวานเนี้ยพี่อ่านหนังสือไว้แค่ครึ่งชั่วโมงนะคะ จากเวลา สอง ชั่วโมง หนึ่ง นาทีใช่ไหม คืองานมันไม่ได้เยอะ แต่งานมันซับซ้อนมาก มันก็เลยต้องใช้สมองเยอะนะคะ แล้วมันก็เลยแบบเหนื่อยจังเลย ก็เลยแอบหลับอยู่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย วันนี้คือวันหยุดของพีเนาะ เป็นวันพฤหัสที่สองเนาะ ซึ่งวันนี้เราจะอ่านทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบสี่ นาทีนะคะ ตอนนี้หกโมงห้าสิบสอง นาทีแล้วนะคะ จะไปกินข้าวนะคะ แล้วก็อาจจะกินไปด้วยอ่านไปด้วย ถ้าสมมติไม่โดนคนข้างๆด่า แล้วเดี๋ยวจะไปอาบน้ำให้เรียบร้อยเสร็จแล้ว เรามาอ่านหนังสือกันยาวๆเนาะ ดีไม่ดีอาจจะได้แบบสัก สามสี่ ชั่วโมง หุงข้าวอร่อยนะเราอะ
แน่นอน
กินข้าวเปล่ายังอร่อยนะ
หิวนะ
พอดีพี่อ่านถึง quote หนึ่งที่พี่รู้สึกว่าอยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ มันน่ารักมากเลย เขาบอกว่า reading should be a pleasure and a joy, an education and a promise, a release and an escape. The books you choose for yourself should never ever feel like a punishment or a chore. เวลาอ่านหนังสือก็อยากจะให้มันเป็นเวลาของความสุข การแบบพักผ่อน ช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้บางอย่าง ช่วงเวลาแห่งการหลีกหนีความจริงบางอย่าง มันไม่ควรที่จะเป็นเหมือนกับ punishment เนอะอืม Good morning นะคะ วันนี้ day three แล้วทุกคนก็เมื่อวานเราก็ทำการอ่านหนังสือไปแล้ว สอง ชั่วโมงกว่านะคะ ก็ achieve the goal ที่เราตั้งเอาไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ซึ่งวันนี้เราจะอ่านหนังสือกัน สอง ชั่วโมง สี่สิบสี่ นาทีนะคะ แล้ววันนี้เป็นวันที่แบบมีอีเวนต์ค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวจะไปทำผมนะคะ ก็คือจะไปทำทรีทเมนต์ไปตัดผม แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยจะไปทำพาสปอร์ตนะคะ เพราะว่าพาสปอร์ตพีหมดอายุสิ้นเดือนนี้นะคะ พีจะไป outing กับบริษัทที่สิงคโปร์นะคะ ก็เลยต้องไปทำพาสปอร์ตเอาไว้ ก็ยังไงก็คิดว่าเดี๋ยวคงหยิบกล้องไปถ่ายให้ดูนะ แต่ว่ามันอาจจะแบบไปแค่สามวันอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่า จะมีอะไรให้ดูไหมจะจะพยายามแบบถ่ายไว้ดูเท่าที่ทำได้นะคะ หลังจากนั้นก็จะมีนัดกินข้าวกับเพื่อนนะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ซึ่งมันจะมี gap ระหว่างช่วงที่ทำพาสปอร์ตเสร็จกับตอนไปกินข้าวอยู่ ก็คิดว่าเราจะได้แบบไปเดินคิโนคุนิยะกันสักหน่อย พี่ไม่ได้ไปร้านหนังสือนานมากรู้ไหมว่าปีนี้ก็คือไม่ได้ไปงานหนังสือเหมือนกัน เป็นปีแรกในชีวิตเลยนะ ถ้าไม่รวมตอนแบบเด็ก baby แอแออะไรเงี้ยตั้งแต่ครั้งแรกที่แบบได้ก้าวเท้าไปงานหนังสือตอนเด็กๆอะก็คือไปมาโดยตลอดปีเนี้ยเป็นปีแรกในชีวิตที่ไม่ได้ไปเพราะว่ายุ่งมากแบบยุ่งจนแบบโอ้มันไม่มีเวลาจะแบบ escape ไปจริงๆหรือไปก็คือกังวลว่าแบบงานที่อยู่ข้างหลังมันจะไม่เสร็จอะไรเงี้ยตัดใจไม่ได้ไปนะคะ ไม่ได้เข้าร้านหนังสือเลยร้านหนังสือที่เข้าร้านเดียวร้านนี้ชื่อว่า Bookshelf เมกะบางนานะ ถ้าใครเป็นชาวเมกะบางนาต้องรู้จักร้านการ์ตูนร้านนี้ ซึ่งเขาปิดแล้วนะคะ เสียใจแบบเสียใจมาก เพราะว่าไม่ว่าจะแบบเป็นการ์ตูนที่หายากขนาดไหนอะจะแบบมีอยู่ตรงนั้นเสมอ ร้านนี้มันจะแบบอยู่เพื่อพีมาโดยตลอดอะพี่แบบอยากซื้อยกเซ็ตโคนันกับเขามากเลย แต่ว่าไม่ทันแล้วกะจะซื้อตอนที่ไปรอบถัดไปอะแต่ว่าเขาประกาศใน Facebook ก่อนนะคะว่าแบบเขาปิดเวลาร้านหนังสือร้านนึงมันโดนปิดไปอะคิดว่าทุกคนก็จะรู้สึกเหมือนกันคือเหงามันมันน่าเหงาอะเออ อืมมาอัปเดตหนังสือที่อ่านไปนิดนึงเนาะ ตอนนี้พี่อ่านไปที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็อยู่ที่เพจหนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะ เป็นหนังสือที่เรียกได้ว่าเป็น books about book มากขึ้นมากกว่า Lost for Words นะคะ ตอนนี้มันจะมีหลายกลุ่มคนมาก จอชกับโรสแมรี่นะคะ พยายามที่จะใช้ชีวิตบั้นปลายให้ดีที่สุด อีกกลุ่มหนึ่งจะเป็น professor นะคะจำชื่อเขาไม่ได้ เป็นลูกค้าของ Lost for Words มายาวนาน เขาเนี่ยมี neighbors คนหนึ่งเคยแบบอยู่คนเดียว professor เห็นเนี่ยก็เหมือนชักชวนเธอคุย แล้วก็ได้รับรู้ความเหงา professor ก็เลยเหมือนให้ Lost for Words ช่วยหาหนังสือให้นะคะ จะเป็น main สองกลุ่มที่ทำให้เคลลี่อะได้ไอเดียที่แบบน่ารักมากเลย คือนางอะไปคุยกับสองคนมาแล้วทั้งโรสแมรี่เอง professor เองอะบอกเป็น keyword ที่คล้ายๆกันว่าบางทีอะความเจ็บปวดทางกายกับความเจ็บปวดทางใจบางทีหนังสืออะมันก็เป็นยาได้นะ เคลลี่ก็เลยได้ไอเดียว่าจะเปิด book pharmacy พอเปิดได้วันแรกก็คือบูมมากทุกคนแบบมีคนอีเมลมาประมาณ สิบห้า ราย ในเรื่องอะเราจะได้อ่านจดหมายของลูกค้ากับเคลลี่ที่คุยกันด้วย ลูกค้าก็จะบอกว่าเออเนี่ยฉันน่ะกำลังประสบพบเจออยู่อะไรบ้าง เคลลี่อาจจะชอบ suggest หนังสือประมาณ ห้า เล่มนะคะ ให้กับลูกค้าเลือกอะไรอย่างเงี้ยตาม budget ที่ลูกค้ามีแล้วเราก็จะได้รู้จักหนังสือแบบใหม่ๆ แบบเป็นหนังสือที่เราอาจจะยังไม่รู้จักอะไรเงี้ยพี่ก็แบบมีไฮไลท์เก็บเอาไว้เล่มไหนน่าสนใจจะไปตามอ่านก็เหมือนโดนขายหนังสืออีกทีนึง ก็หวังว่าแบบ Book Pharmacy ของน้องเลิฟเดย์กับน้องเคลลี่จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ตอนนี้ก็คือเจ็ดโมงครึ่งพอดีเป๊ะนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเลยไปเจอกัน Good morning day three นะคะ ใช่แล้ว เราแต่งตัวอีกแล้ว เราจะออกไปข้างนอกอีกแล้วนะคะ เมื่อวานเนี้ยหลังจากที่กลับบ้านมาปุ๊บก็คือสลบไปเลย อากาศไม่ได้เลยเมื่อวานตอนออกไปข้างนอกเราพี่แบบต้องเดินเยอะมาก แต่ก็ได้ช้อปปิ้งแบบคิโนคุนิยะมาแบบเยอะมาก ผลประกอบการของเมื่อวานนะคะ ส่วนใหญ่เป็นการ์ตูนอะเพราะว่าอย่างที่บอกไปพอร้านที่เมกาบางนาปิดใช่ปะพี่ก็ไม่ได้ซื้อการ์ตูนเลยเนี่ยก็เลยซื้อการ์ตูนมาเยอะมากเนาะ พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเรามาคอหนังสือกันที่ซื้อมาเนาะ วันนี้พี่จะไปที่เดอะมอลล์บางแค วันนี้เราจะไปงาน Creator Alley กัน จะเป็นงานที่คล้ายๆกับงานของ Comic Avenue ที่พี่เคยรีวิวหนังสือจากแบบ Independent Creator Independent Artist ไว้คือถ้าใครยังไม่เคยไปดูอะไปดูได้เนาะว่าคนไทยเราอะเก่งมากๆ แล้วก็มีหนังสือดีๆเยอะมากเลยนะคะ เมื่อวานอะเราอ่านไปครบแล้วประมาณเกือบสามชั่วโมงรู้สึกว่าตัวเองอ่านช้ามากที่ space out ไปเยอะมาก ก็เลยต้องย้อนกลับมาอ่าน เคยเป็นไหมที่อ่านหนังสือแล้วแบบ เอ๊ะ เรามามาถึงจุดนี้ได้ยังไง ในส่วนของหนังสือช่วงที่พี่อ่านเมื่อวานอะมันเริ่มแบบมีความน่าสนใจน้อยลง มันจะเป็นช่วงที่แบบมีจดหมายส่งมาแล้วคิลลี่ก็ตอบ จดหมายส่งมาแล้วคิลลี่ก็ตอบอะไรเงี้ย ปมตั้งแต่ช่วงตัวละครเสร็จแรกๆอะมันไม่คลี่คลายสักที เริ่มน่าเบื่อนิดนึง แต่คิดว่าก็คงจะเข้าสู่ในระบบของการคลี่คลายเร็วๆนี้นะคะ เอาแกงกะหรี่หมูสันนอกสอดไส้ครีม
ลูกค้าทานเผ็ดได้ไหมคะ
ไม่ค่อยได้
ตัวนี้จะเบ็ดเผ็ดอย่างเดียวเลยค่ะลูกค้ามีอีกอย่างหนึ่งคือแยกซอสค่ะ
เฮ้ย น่ารักไหม ตามสัญญานะคะเดี๋ยวเรามาคอหนังสือของคิโนคุนิยะเมื่อวันก่อนเนาะ ได้มาเยอะมาก เอาเป็นว่าจะไม่ได้รีวิวขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเอาให้ดูเฉยๆว่าช่วงนี้อ่านอะไรบ้างเนาะ อันนี้คิมินิโทโรเกะมาถึงเล่ม ยี่สิบ แล้วนะคะ แอนอยากได้นะคะ ชื่อสัญญาใจยายน้องสาว เห็นเขาบอกว่ามันสนุกแล้วก็น่ารักดีนะคะ เป็นยูริ ดอกรักผลิบานที่กลางใจ อันนี้ถึงเล่มหกแล้ว ลายเส้นสวยมาก แล้วก็น่ารักมากๆ นั่งข้างโอชิไม่มีสมาธิเลยค่ะ มันไม่ได้เป็นยูรินะ มันเป็นแบบมิตรภาพระหว่างเพื่อน สามคนนี้ก็จะเป็นเหมือน main character ที่แบบเป็นเพื่อนกันเนาะ น่ารักอ่านแล้วอมยิ้มไป อันนี้ก็แฟน request มาเหมือนกัน เขาบอกว่ามันสนุกนะคะ ซึ่งพี่ยังไม่เคยอ่านเนาะ ชื่อว่าเพราะถูกทิ้งในห้วงฝันรักเรานั้นจึงผลิบานนะคะ ร้อยเรียงรักไปกับเธอ คือถ้าใครไม่ชอบแนวแบบตับแตก skip ไปเลยนะ อันนี้เป็นแนวที่พี่เพิ่งเริ่มอ่านแล้วพี่ก็รู้สึกว่าเออมันสนุกดีอ่านแบบ joy ๆ รักใครหัวใจสีชมพูนะคะ เป็นฮาเลมอ่านสนุกสนุกลายเส้นน่ารักนะคะ ก็สามเล่มสุดท้ายของมังงะเนาะก็จะเป็นยางลบสื่อรัก อันนี้คงไม่ต้องพูดถึงแล้วเพราะเขาดังอยู่แล้วนะคะ ก็สนุกมากเวอร์ชันมังงะนะคะ นี่ถึงเล่มที่ห้าแล้วเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าและของแถมอีกหนึ่งนะคะ Secret Garden แล้วก็ Persuasion นะคะ เป็นวรรณกรรมคลาสสิก โดนตก Persuasion อะจาก Lost Forward แล้วก็ Found in a Bookshop ซื้อคอลเลกชันนี้สองเล่มจะได้แถมกระเป๋า เป็นกระเป๋าที่มีชื่อของนักเขียนหลายๆคนนะคะ แมวน่ารักมีเยอะแต่เชื่อเถอะแมวส้มดีที่สุดแล้วนะคะ บทสนทนาว่าด้วยคนที่จะไม่เกาคางแล้วจากไปของคุณใบพัดนบน้อมเป็นเล่มที่สามต่อจากร้องที่เป็นแมวดำก็เล่มที่เป็นแมวสามสี เล่มนี้เป็นแมวส้มนะคะ ถ้าใครอยากได้รีวิวก็ไปตามได้ใน ไอ จี นะคะ เพราะแบบพูดถึงเยอะมากๆแล้วเดี๋ยวคลิปจะยาวเนาะ เดี๋ยวมารีวิวเล่มนี้ให้อีกแน่นอนนะคะ ปกมันเรียกอะทุกคน ปกมันแบบมันตะโกนเรียกพี เพราะว่าแบบมันสวยมันเป็นสีชมพูใช่ไหม Once Upon a Broken Heart นะคะ อันเนี้ยแอบเห็นใน BookTok เยอะมากแล้ว Evangeline นะคะ เป็นคนที่ believe ใน happily ever after มากๆ แต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งเนี่ย คนที่เธอรักเนี่ยกำลังที่จะไปแต่งงานกับคนอื่น แล้วความฝันของเธอเนี่ยมันก็เลยแบบเหมือนสั่นคลอนเนาะ แทนที่จะไป stop the wedding นะคะ Evangeline เนี่ยเลือกที่จะ deal กับ very charismatic but wicked Prince of Heart นะคะ เพื่อที่จะ exchange for his help นะคะ เขาเนี่ยได้ขอจูบสามครั้งนะคะ แล้วก็จะเป็นคนระบุ time and place เองด้วย แต่หลังจากจูบแรกแล้วเนี่ย Evangeline เนี่ยก็ได้เรียนรู้ว่ามันเป็นเกมที่อันตราย ซึ่ง plan ของเขาเนี่ยอาจจะ end Evangeline happily ever after ไปตลอดกาล ปกสีชมพู ช่วยไม่ได้จริงๆต้องซื้อมาเนาะ Divine Rival นะคะ Enemies to Lover มีความกลิ่นอายของเวทมนต์นะคะ ข้างหลังเนี้ยเขาเขียนไว้ว่าถ้าหนังสือเล่มเนี้ยมันมีกลิ่น เขาอยากจะ describe มันว่าเป็นแบบกลิ่นของ a mug of black tea น้ำหมึกของ typewriter a little bit of spice ที่เรียกว่า enemies to lover นะคะ ก็แบบน่าสนใจมากเนาะ เรื่องราวเกี่ยวกับ two rival journalists นะคะ ที่จะต้องจับมือกันเพื่อที่จะ stand for fate of mankind อืม ก็น่าสนใจดีว่าเขาจะตีกันยังไงเนาะ แล้วก็เขาจะรักกันได้ยังไงนะคะ
ซึ่งวันนี้ goal ของเราก็คือ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบเจ็ด นาทีเนาะ ก็ชิลๆ
อ่านจบแล้วทุกคนอ่ะขอให้ดาวก่อนละกันเนาะก็คือให้สามดาวนะคะ เป็นหนังสือ three star นะคะ รอบนี้ มีน้ำเยอะไปหน่อย แต่เข้าใจในน้ำตรงนั้นนะทำไมต้องใส่น้ำมาเยอะขนาดนั้น ด้วยความที่มันเป็นโควิดด้วย เหมือนหนังสือเล่มเนี้ยอยากจะสื่อสารถึงกลุ่มคนหลายๆกลุ่มคน ซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้พีค่อนข้าง lost focus กับเรื่องไปหน่อย มันเหมือน documentary ประมาณนึงอะในการอ่านหนังสือเล่มเนี้ยใครอยากอ่านที่เกี่ยวกับโควิดอะก็คืออาจจะลองมาอ่านหนังสือเล่มนี้ดูเพื่อที่ได้ศึกษาว่ามีเหตุการณ์อะไร มีความเป็นไปได้อะไรในช่วงโควิดที่มันเกิดขึ้นได้บ้าง อ่านแล้วก็รู้สึกว่าก็เศร้านะ เพราะว่าเราเองก็ได้ผลกระทบจากโควิดเหมือนกัน แต่ว่ามันอาจจะไม่เท่าบางคนที่อยู่ในเล่มนี้ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย และที่สำคัญเลยก็คือหนังสือพาคนเหล่านี้ผ่านช่วงเวลานั้นไปได้ยังไง ก็เป็น message ที่ดีค่ะ ไม่ได้รู้สึกว่าเสียเวลาอ่าน แต่ว่ามันพี่คิดว่ามันมีวิธีการนำเสนอที่ดีกว่านี้ได้ เออ แล้วก็ให้ให้ในความแข็งแรงของหัวใจของเคลลี่ อันนี้ไม่อยาก spoil ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่มันเกิด something ขึ้นกับนางในช่วงท้ายของเรื่องนะคะ แล้วมันก็ทำให้นางรู้สึกเจ็บปวดหัวใจมาก แต่นางเข้มแข็งมาก เป็น another character ที่พี่แบบชอบรองจาก Love Day เลย ในส่วนของเส้นเรื่องหลักอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังเป็นตัวละครที่อบอุ่นน่ารัก แล้วก็คอยให้ข้อคิดอะไรกับเราอยู่เสมอๆเลย วันนี้น่าจะเป็นเวลาเยอะมาก แล้วก็แบบ go through ให้มันจบเลย ซึ่ง
ดีมากทุกคนถึงจะเป็น สาม ดาวนะ แต่เป็น สาม ดาวที่พี่รู้สึกว่า worth time reading มากๆนะคะ อืม ก็ เดี๋ยวเราจะขอจบ vlog ไว้เท่านี้ พี่คิดว่า challenge นี้สนุกดี แล้วก็คิดว่ามันทำตามได้ง่ายๆเนาะ อยากให้ทุกคน challenge แบบ เออเขาเรียกว่าไง เล่นกับ challenge แล้วซีเรียสมาก คือบางวันเราเหนื่อยอะเราก็ไม่จำเป็นมันต้องอ่านหนังสือเข้าใจปะคืออยากให้การอ่านหนังสือมันเป็นเรื่องสนุกจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นช่วงที่ได้ retreat ตัวเองออกจากโซเชียลมีเดียบ้าง แล้วก็ได้โฟกัสกับเหมือนพออ่านหนังสือแล้วโฟกัสในการทำงานของพีมันเพิ่มขึ้นด้วย ก็เป็น benefit อย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าเออดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันได้นะคะ ก็ขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ให้พีอยู่เป็นเพื่อนทุกๆคนเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย